สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมประเพณีบุญบั้งไฟ ของหมู่บ้านห้วยไทรทองกันครับผม นี่ก็ถือเป็นกิจกรรมเล็กๆ ของชุมชนเรานะครับ ที่จัดขึ้นกันทุกปี ในบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเรียบร้อยดี ซึ่งก็เป็นอาสาจากน้าๆผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยแหละครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้อย่างดี วันแรกของงานก็จะเป็นการแห่บั้งไฟครับ และเป็นขบวนที่ร้องเพลงเต้นเซิ้งกันอย่างสนุกสนาน หลายคนก็เคยเห็นกันจะเป็นมีผาแดงนางไอ่ครับผม สวยๆหล่อๆขึ้นบนหลังม้า มีแต่งคอสเพลย์ชุดแมงมุมชุดนักเรียนด้วยนะครับ สร้างความตลกความบันเทิงให้อย่างมาก และที่ผมชอบสุดและคิดว่าเป็นจุดเด่นที่ขาดไม่ได้เลย ก็คงไม่พ้นเนี่ยเลยครับผม <laughs> ใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ทางเพศครับ ตามความเชื่อเนี่ยก็จะสื่อถึงประมาณเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธรรมชาติ ให้พืชผลทางการเกษตรตั้งท้องสมบูรณ์นะครับผม ส่วนวันที่ 2 ก็จะเป็นการจุดบั้งไฟขึ้นฟ้าครับ เหมือนจะมี 3 รางวัล ให้พอได้ลุ้นกันเป็นพิธี มีกรรมการที่คอยมองบั้งไฟผ่านกล้องเพื่อจับเวลาอยู่นะครับ แต่บางบั้งนะครับ จุดขึ้นไปก็เข้ากีบเมฆหายหาไม่เจอครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมีเมฆเยอะ หลังๆก็ฟ้าโปร่ง ทุกคนก็ได้ชมบั้งไฟสวยๆกันอีกครั้งครับผม ใครที่ทายผลแพ้ชนะก็มีนะครับ มีโดรนให้เห็นกันบ้างล่ะ <laughs> เยี่ยมไปเลยนะครับผม